มันหลุดมา
ไม่เลยยิงคว้าเลยวะ
มันเดียว
แข่งคว้าไม่ออกเลยวันนี้ แข่งคว้าทำงานเลยจะทำของแข่งคว้ามา
ไม่
แข่งคว้าไม่ออกเลย
ไม่มีเลย ดีเลยชิมเลยไม่มีเลย
เอาไปต้องมัดจะก่อน
โดนหมัดด้วย
แข่งออกหน่อยกันไม่โดนอะไร
แข่งลอยมากเลยอ่ะ
มัดเอาหน่อยแข่งออกหน่อย
ต้องเดินนะมึงเดินมาจิ้มสายเตะขวาปั๊บก้าวไป ต้องการจับนั่นขวาเลย
อย่าว่าเรา
ลองบน
เป็นไงบ้างครับวัชรพลโอ้
ครับผม
ยกสามเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ พลาดไปโดนหมัดพี่แล้วเนี่ย ครับผม
หมัดเดียวออกการซึมแล้วก็ แต่ว่ายกสี่เราก็พยายามจะไล่
ใช่ยกสี่ก็พยายาม
เราก็ทำได้ด้วยใช่ไหม
ครับผม
แต่ว่ายกห้าออกมาบรรยากาศมัน ทำให้เราต้องเดิน
ครับผม
แล้วก็ ไม่ประสบผลความสำเร็จในวันนี้
ครับผม ครับผม
ผู้ชกเรามาเป็นไงบ้างครับคีรีหลวง
ก็ เขาก็มา ดี
คิดว่าปอนด์หนึ่งที่ต่อให้เขานี่มีผลไหม
ก็ ปกติครับ
ถ้าเกิดคิดว่าช็อตนั้นนี่ยกสามนี่ถ้าเกิดไม่โดนหมัดคิดว่าเกมจะออกมาในรูปแบบไหนครับ
ก็แบบ ก็น่าจะสูสีกันนิดนึงครับผม
ก็ยอมรับเลยว่ายกสามนี่ไปพลาดโดนหมัด
ครับ
โดยรวมพอใจเกมการชกวันนี้ไหม
ก็พอใจครับผม
มีตรงไหนบ้างที่ต้องปรับปรุงแก้ไข
ก็ ลูกประมาทนิดนึงครับโดนหมัด
ถ้ามีโอกาสอยากล้างตาอีกทีไหม
ก็ได้ครับเดี๋ยวน่าจะทำฟอร์มก่อนครับสักไฟต์สองไฟต์
วันนี้ก็ ทำให้สำเร็จ
ครับ
แต่ก็ได้ลุ้นเหมือนกัน
ครับผม
ฝากอะไรถึงแฟนๆที่ติดตามเชียร์เราวันนี้หน่อยครับ
ก็ขอโทษ FC ทุกคนนะครับที่วันนี้ทำไม่ได้ครับที่ทำให้ผิดหวังครับ
ครับผมน้องไม่เป็นไรครับสู้ต่อไปครับผมกำลังใจให้ครับนี่ก็เป็นทางด้าน สวัสดีครับคีรีหลวงโอ้โหเมื่อกี้ขึ้นไปรับอาชีพนานพอสมควรเลย
ครับ
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับอาชีพ
30,000ครับ
30,000ถ้าเกิดคิดว่ายกนั้นนี่จังหวะนั้นไม่ได้หมัดยกช่วงปลายยกสามเกมจะออกมาในรูปแบบไหนครับ
ก็แย่ครับเพราะน้องเขาใหญ่มาก
แม้ว่าเราได้เปรียบปอนด์หนึ่งไหมวันนี้
ครับ
แต่ว่า
รูปร่างเรา
รูปร่างก็ยังเล็กกว่าเขา เขาบอกว่าถ้าเกิด เขาไม่โดนหมัดจังหวะนั้นนี่เกมน่าจะออกมาสนุกกว่านี้
สนุกครับ
แต่ว่ายกสี่หลังจากที่เราได้หมัดยกสามยกสี่เขาก็พยายามจะเร่ง
เขาพยายามเร่งเพราะเขาแทงเห็นอาวุธเขาเห็นครับเขาใหญ่ครับ
ก็ดูเรายุบย่นไปเหมือนกันนะ
ใช่ครับถ้าไม่ได้หมัดค้ำก็น่าจะเสร็จเพราะน้องเขาใหญ่ยอมรับครับว่าเขาใหญ่
เขาใหญ่ครับอาวุธไหนครับที่สร้างความหนักใจให้เราเลยวันนี้
ลูกยาวครับลูกแบบ จะคุบแล้วเดินเดินตีเดินตีอะไรเงี้ยเพราะเขาตีมาถึงไหล่ถึงหน้าอกแต่ละดอกถึงหน้าอก
อืมถึง อืม ถึงคือว่าเขาเดินเร็วถึงตัวตลอด
ใช่ใช่ครับ
เห็นหลายคนบอกว่าเขาเดินไม่มีอาวุธนำถ้าเกิดเขามีอาวุธนำเนี่ย เกมจะออกมารูปแบบไหน
เกมก็น่าจะลำบากครับเราลำบากเพราะเราเล็กกว่าเยอะ
อืม อืม
เราต้องยอมรับสภาพครับว่า น้องเขาถ้ามีอาวุธนำผมแย่ครับผมเหนื่อยครับ
อืม แฟนๆคอมเมนต์ก็มาว่าเราสไตล์การชกเหมือนพี่แสนชัยเลยแข้งซ้ายเนียนตา
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามผมครับผมก็จะพัฒนาให้ดีกว่าเดิมครับผม
เรารู้สึกไง นี่โดยรวมพอใจผลงาน
ก็ พอใจอยู่ครับก็ยังต้านน้องเขาได้ครับก็ยัง
มีตรงไหนที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไข
ลูกขี้เกียจออกอาวุธ <laughs> เพราะว่าออกข้างมาก็ไม่
อืม
ขี้เกียจยกเตะครับเหมือนแบบ คิดไม่ทันครับ
อืม
พอเขาถึงตัวปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยมันเตะลำบาก
แล้วมีแฟนๆคอมเมนต์เข้ามาว่าเหมือนเราจะถอยมากเกินไปตรงนี้เราคิดยังไง
ครับ ก็ <laughs> ยังไงครับเพราะน้องเขาเดินไวครับคุณ
อืม
ให้ผมไปดันสู้หรือให้ผมไปแบบยืนปะทะตรงๆตัวมวยตัวเล็กก็เสร็จเรียบร้อยครับยังไงก็เสร็จถ้าเราไม่ถอยเราไม่ใช่จังหวะหลบหลีกใช้ความเร็วเราเสร็จแน่ๆครับ
อืม อืมก็คือ
เพราะน้องเขาใหญ่มาก
เราชกไปคิดไป
ใช่ใช้สมองใช้คิวด้วยครับ
อืม
พอท้าไปมีแต่เจ๊งครับ
ครับ
<laughs> เจ๊งแน่ๆ
วันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากฝากอะไรแฟนๆที่ติดตามเราเนี่ย
ก็ขอ ฝากขอบคุณครับทุกคนที่ติดตามผมครับก็ จบจากไฟนี้ก็ขอลาอุปสมบทก่อนครับ10 วันครับแล้วก็จะกลับมาทำหน้าที่เหมือนเดิมครับผม
วันไหนครับผม
วันที่ 21 22 ครับที่ ปากช่องนครราชสีมาบ้านเกิดผมครับผม
ครับผมโอเคครับน้องขอบคุณมากครับผม